ให้ข่อยขับแบบเดิมๆข่อยขอยางดีกว่า สวัสดีครับ มาพบกันเดี๋ยวเด้อครับกับอันอินดี้มื้อนี้สิพาเบิ่งในส่วนของ4ประตูตัวเตี้ยลูกค้า request มาเลยครับว่าแต่งซิ่งๆสุดๆให้แน่มาเบิ่งกันเลยว่าผมแต่งหยังให้ลูกค้าแน่ เริ่มจากด้านข้างกันเลยเด้อด้านข้างอันแต่งยังให้แน่นี่เลยล้อแม็กขอบ18ไล่ใบพัดมาพร้อมขอบเบรกอันนี้มีหลายสีแต่ลูกค้าจะเอาสีแดงเป็นยังไงแม็กงามบ่ขันบ่แต่งอันบ่ขี่ลำดับต่อไปมาขอบกระจกซ้ายขวาดำตัดแดงงามบ่ แล้วก็มานี่เลยเสาอากาศดำตัดแดงคือกัน match กันบ่ลำดับต่อมานี่เลยกันศาสตร์งามบ่อันนี้ให้แต่งให้ทั้งสี่ขางเลยมาพร้อมนี่เลยขาดบ่ได้ที่เขาแต่งให้สเกิร์ตรอบคันเลยดำตัดแดงบ่งามบ่แต่งให้แล้วมาพบกับด้านหลังต่อเลยว่าเขาแต่งยังให้อีกมาเบิ่งด้านหลังกันเลยอันแต่งยังให้แน่นี่เลยสปอยเลอร์ดำเงามาพร้อม roll bar แข็งแรงดำตัดแดงคือกันซ้ายขวามีให้พร้อมกับ bar liner ของแท้จากโรงงานเลยนี่ฝากระโปรงท้ายไล่ Kevlar งามบอที่ขาดบ่ได้นี่เลยสเกิร์ตครับด้านหลัง S-Sporty ของแท้แน่นอนงามบอไปพบกับด้านหน้าต่อเลยครับมาเบิ่งข้างหน้ากันเลยว่าอันแต่งยังให้แน่สเกิร์ตหน้าอย่างที่บอก S-Sporty ดำตัดแดงงามบอมาพร้อมตัวซี่เห็นบอซ้ายขวานี่ก็แลบให้คือกันดำเงากระจังหน้าเดิมๆอ่ะสีดำอันนี้เฮาครอบเป็นสีแดงให้คือกันดำตัดแดงที่ขาดบ่ได้เลยนี่พระเอกของเฮาฝากระโปรงหน้า wrap Kevlar ให้เป็นจังไงแน่พาเบิ่งรถรอบคันแล้วต่อไปให้ไปเบิ่งโปรโมชั่นว่าสิมีหยังให้ลูกค้าเนี่ย มาเบิ่งโปรโมชั่นกันต่อเลยว่าอันสิมีโปรโมชั่นหยังให้กับลูกค้าอันแน่สำหรับรถคันนี้แต่งครบสเกิร์ตรอบคันแต่งสิ่งของ S-Sporty อันให้ดาวเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นเองบ่มีหยังเก็บเพิ่มไฟแนนซ์ผ่านง่ายอีกต่างหากรับรถได้เลยรถเขามีพร้อมทุกสีและมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามอันมาได้เลยตามเบอร์ข้างล่างนี่เลยหรือจะโทรมาเลยก็ได้ 097-191-9999 อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้อันในการเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับจากไหนมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับพอกันทริปหน้าเด้ออย่าลืมด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ